สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Thailand Story Today ครับ วันนี้เรามีเรื่องเดือดๆมาเล่าให้ฟังกันครับทุกคน บอกเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้มันร้อนระอุเหมือนกับภูเขาไฟใกล้ระเบิดเลยนะครับ เมื่อเพื่อนบ้านของเราอย่างกัมพูชาอยู่ดีๆก็เคลื่อนกำลังพลอาวุธหนักประชิดชายแดน พร้อมท่าทีที่แข็งกร้าวสุดๆ แถมยังมีนักวิเคราะห์ทางทหารระดับนายพลออกมาฟันธงเปี้ยงว่าวันที่ 10 ตุลานี้ได้ยินเสียงปืนดังสนั่นแน่นอน โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วที่พีคไปกว่านั้นคือเรื่องมันเดือดไปถึงขั้นที่โอปป้าเกาหลีสุดหล่อทนไม่ไหว ต้องออกมาเคลื่อนไหวปกป้องประเทศไทย เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง วันนี้ Thailand Story Today จะมาขยี้ให้ฟังแบบถึงพริกถึงขิงกันเลยครับ เอาละครับทุกคนมาเริ่มกันที่ประเด็นแรกที่ทำเรื่องนี้มันปะทุขึ้นมา ก็คือมีภาพคลิปหลุดออกมาว่อนโซเชียลเลยครับ เป็นภาพที่กองทัพกัมพูชากำลังเคลื่อนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมาก ทั้งรถถังทั้งปืนใหญ่จรวดหลายลำกล้องอย่าง PHL-03 และ BM-21 มาจอดเรียงรายกันอยู่แถวๆชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานของเรานี่แหละครับ เห็นภาพแล้วก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับ การเคลื่อนกำลังพลขนาดนี้มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างที่น่ากังวลสุดๆ หลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ รถถังเก่าๆแบบนั้นจะเอามาทำอะไรได้ ใช่ครับ ในคลิปจะเห็นเลยว่ารถถังบางคันมันเก่าจนวิ่งเองไม่ได้ ต้องใช้เทรลเลอร์ลากมา แต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่ารถถังจะวิ่งได้หรือไม่ แต่มันอยู่ที่ปืนใหญ่ที่ติดอยู่บนรถถังต่างหากครับ เพราะปืนมันยังใช้การได้ นี่มันเหมือนการข่มขวัญกันชัดๆเลยนะ เมื่อพลเอกรังษีกิติญาณทรัพย์ อดีตผู้ทรงคุณวุฒิปลัดกระทรวงกลาโหม ได้ออกมาวิเคราะห์สถานการณ์แบบนี้ ฟันธงไม่เลี้ยงเลยครับ ท่านบอกว่าการเคลื่อนทัพของกัมพูชาในครั้งนี้ มันมีนัยยะสำคัญซ่อนอยู่ และท่านเชื่อว่ากัมพูชาเตรียมเปิดฉากยิงใส่ไทยในวันที่ 10 ตุลาคมนี้แน่นอน ฟังแล้วขนลุกสู้เลยไหมครับ ท่านรังสียังให้เหตุผลอีกว่าที่ผ่านมานี้กัมพูชามีการเพิ่มกำลังพลและอาวุธมาตลอด แถมยังมีการยิงป่วนเข้ามาในฝั่งไทยประปราย เหมือนเป็นการหยั่งเชิง แล้วคำถามคือทำไมกัมพูชาต้องทำขนาดนี้ พลเอกรังษีเฉลยว่าเป้าหมายที่แท้จริงของฮุนเซนผู้นำกัมพูชาก็คือการสร้างสถานการณ์ครับ สร้างเรื่องให้เกิดการประทะเพื่อที่จะลากประเทศไทยไปสู่โต๊ะเจรจาต่อรอง แต่การเจรจาในครั้งนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องน้ำมันในอ่าวไทยที่เคยเป็นประเด็นหรอกนะ แต่มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากกว่านั้น นั่นก็คืออยากให้ไทยยอมเปิดด่านชายแดน อ้าว งงละสิครับ ก็ไหนไม่กี่วันก่อนฮุนเซนเพิ่งโพสต์เฟซบุ๊กยาวเหยียดบอกว่าอยากให้ไทยปิดด่านไปเลย 100 ปี ไงตอนนี้กลับตาลปัตรอยากให้เปิดด่านซะแล้วล่ะพลเอกรังษีบอกว่าไอ้ที่โพสต์ไปนั้นน่ะมันเป็นแค่วาทกรรมสวยหรู เอาไว้หลอกคนในประเทศตัวเองกับหลอกคนไทยที่ไม่รู้เรื่องเท่านั้นแหละแต่ความจริงแล้วเศรษฐกิจของกัมพูชาตอนนี้กำลังย่ำแย่หนักมากการปิดด่านชายแดนมันส่งผลกระทบโดยตรงต่อปากท้องของประชาชนเขาฮุนเซนเลยต้องหาทางกดดันไทยให้ยอมเปิดด่านให้ได้นั่นเองพลเอกรังษียังเสนอแนะแบบถึงลูกถึงคนเลยว่าถ้าหากมีการประทะกันเกิดขึ้นจริงๆประเทศไทยของเราต้องตอบโต้กลับไปอย่างหนักต้องโจมตีไปที่ฐานทัพและคลังอาวุธของกัมพูชาตามแนวชายแดนเพื่อใช้เป็นข้อต่อรองให้กัมพูชาหยุดการกระทำและที่สำคัญที่สุดคือห้ามยอมเปิดด่านเด็ดขาดท่านบอกว่าต้องปล่อยให้เศรษฐกิจของกัมพูชาพังพินาศไปเลยเพื่อให้ประชาชนของเขากดดันรัฐบาลกัมพูชาเองโอ้โหดุเดือดจริงๆครับเรื่องยังไม่จบแค่นั้นครับทุกคนความเดือดดาลครั้งนี้มันดังไกลไปถึงเกาหลีใต้เลยทีเดียวครับเมื่อปาร์คเทโฮ TikToker หนุ่มเกาหลีหัวใจไทยวัย 34 ปีที่รักเมืองไทยมากๆถึงกับทนดูอยู่เฉยๆไม่ไหวพอเขาเห็นคลิปชาวเน็ตกัมพูชาบางกลุ่มเอาธงชาติไทยไปเหยียบย่ำเนี่ยเลือดรักไทยในตัวของโอปป้ามันพุ่งปรี๊ดขึ้นมาเลยครับ โอปป้าปาร์คเลยทำคลิปตอบโต้แบบสุดเจ็บแสบเขาเอาคลิป2เน็ตไอดอลฝั่งกัมพูชาที่บอกว่าอยากให้ปิดด่าน100 ปีโดยโอปป้าพูดชัดๆเป็นภาษาไทยเลยว่าไม่เปิดด่านครับผมก็ไม่โง่ปิดถาวรไปเลยเท่านั้นยังไม่พอโอปป้ายังทำคลิปเอาธงกัมพูชามาวางที่พื้นทำท่าเหมือนจะเหยียบแต่แล้วก็หยุดแล้วก็เก็บขึ้นมาก่อนที่จะโยนทิ้งลงไปในถังขยะเป็นการสื่อว่าพฤติกรรมต่ำๆแบบนี้เราไม่ทำหรอกมันไร้ค่าโหได้ใจคนไทยไปเต็มๆเลยครับแต่ที่น่าชื่นชมที่สุดก็คือโอปป้าปาร์คไม่ได้แค่ทำคลิปอยู่หน้าจอคอมนะครับเขารวบรวมเงินจากแฟนคลับแล้วบินตรงมาที่ประเทศไทยเดินทางไปถึงบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนที่มีปัญหากันอยู่เลยครับเขาไปเหมาอาหารเหมาส้มตำมะม่วงน้ำปลาหวานจากชาวบ้านในพื้นที่แล้วเอาไปมอบให้กับพี่ๆทหารไทยที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่เพื่อเป็นของขวัญและกำลังใจแถมยังไปฝึกร้องเพลงแผ่นดินไทยแล้วก็ไปยืนร้องให้พี่ๆทหารฟังตรงนั้นเลยช็อตนี้ทำเอาคนไทยน้ำตาซึมไปตามๆกันเลยครับเป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆที่ชาวต่างชาติคนหนึ่งรักและพร้อมปกป้องประเทศไทยของเราขนาดนี้ วันนี้ Thailand Story Today เลยจะขอคัดคอมเมนต์เด็ดๆโดนๆมาอ่านให้ฟังครับทุกคนมาดูกันว่าพลังชาวเน็ตไทยจะเผ็ดร้อนขนาดไหนและแต่ละคนจะมีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ว่ายังไงกันบ้างผมขอแยกคอมเมนต์ออกเป็น2ประเด็นนะครับเรามาเริ่มคอมเมนต์จากข่าวชายแดนไทยกัมพูชากันก่อนนะครับมาดูที่คอมเมนต์แรกเลยครับผมก็คิดเหมือนท่านถ้างั้นมันไม่ทุ่มเทกำลังพลและอาวุธมาขนาดนี้หรอกมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆเชื่อใจมันไม่ได้เขมร คอมเมนต์ต่อมาครับน่ากังวลเป็นห่วงทหารและชาวบ้านขอให้ทุกท่านปลอดภัยเราเปิดก่อนได้ไหมตัดกำลังอาวุธมันก่อนป้องกันมันยิงใส่คนของเราคอมเมนต์ต่อมาครับพลเอกรังษีพูดดีพูดถูกต้องคนไทยต้องมีผู้นำอย่างท่านถึงจะสู้เขมรได้ครับคอมเมนต์ต่อมาครับผมมองว่าทางเราพลาดตั้งแต่เจรจาหยุดยิงแล้วฝั่งเราหยุดยิงแต่อีกฝั่งสะสมกำลังพลดูจากข่าวเริ่มมีการเพิ่มกำลังพลรถถังและล่าสุดไหนจะได้รับการสนับสนุนอาวุธจากจีนถึงจะมีการเปิดฉากอีกรอบผมว่าไทยเราก็ชนะอยู่ดีแต่กำลังพลอาจสูญเสียมากกว่าครั้งที่แล้วคอมเมนต์ต่อมาครับถ้าเป็นจริงรอบนี้เอาให้หนักหน่วงที่สุดเอาให้มันฟื้นตัวไม่ได้เลยนะนี่ประเทศเราเราป้องกันบ้านเราเราทำตามหลักสากลทุกอย่างเราไม่จำเป็นต้องสนใจนานาชาติไหนทั้งนั้น ต่อไปเรามาดูคอมเมนต์เรื่องหนุ่มเกาหลีโอปป้ากันบ้างครับคอมเมนต์แรกครับเห็นคนเกาหลีทำแบบนี้น้ำตาแทบไหลขอบคุณมากๆค่ะ คอมเมนต์ต่อมาครับน้ำตาแทบไหลเลยรักและขอบคุณที่รักเมืองไทยรักคนไทยและมาเยี่ยมทหารไทยนะคะคนไทยก็รักคุณค่ะคอมเมนต์ต่อมาครับรักเลยหล่อมากเกาหลีหัวใจไทย คอมเมนต์ต่อมาครับหนุ่มเกาหลีคนนี้เป็นมิตรแท้ของเราควรดูแลเขาให้ได้ดีนะคะต่อมาคอมเมนต์สุดท้ายครับดูข่าวนี้แล้วน้ำตาไหลเลยปลื้มใจแทนคนไทยทุกๆคนก็ดีใจที่ยังมีต่างชาติรักแผ่นดินไทยเหมือนคนไทยขอขอบคุณมากๆน้องรูปหล่อทั้งใจและหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมหลังจากที่ได้ฟังคอมเมนต์จากพี่น้องชาวไทยคุณผู้ชมมีความคิดอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับสุดท้ายนี้เรื่องราวทั้งหมดมันสะท้อนให้เห็นอะไรหลายอย่างเลยนะครับทั้งความตึงเครียดทางการเมืองระหว่างประเทศที่พร้อมจะปะทุขึ้นได้ทุกเมื่อในขณะเดียวกันก็ทำให้เราได้เห็นน้ำใจของคนที่รักประเทศไทยอย่างแท้จริงไม่ว่าเขาจะเป็นคนชาติไหนก็ตามสำหรับวันนี้ Thailand Story Today ก็ต้องขอลาไปก่อนแต่เรื่องราวเดือดๆแบบนี้ยังมีมาให้ติดตามกันอีกแน่นอนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ